สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ่ได้ มาคุยกันหลายมือแล้วค่ะ มือนี้ว่างๆก็เลยสิพาค่ะ พามาดูพามาเบิงค่ะ ข่าแดงกำลังจะแตกหนอเลยค่ะเพิ่นแตกเบิดปีแล้วค่ะเพราะว่าตัดต้นแก่เพิ่นออกค่ะ นี่นะคะ พื้นที่หนึ่งไร่ใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่ะเอาให้มัน นี่ประเภทข่าเลยค่ะ ข่าแดงบ้านเราก็มีค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้รายงานให้เบิ่งให้ฟังหลายมือแล้วให้ชมหลายมือแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะเด้ออันนี้คือบ่อธรรมชาติ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง ปลาเพิ่นก็เหลือบ่หลายล่ะค่ะเพราะว่ากินไปนำค่ะ จะให้เบิดรุ่นนี่ก็สิปล่อยใหม่ค่ะ นี่ทีละค่ะ กกพร้าวเฮาก็ได้งามค่ะเพราะว่าเพิ่นใกล้คลองน้ำธรรมชาติ นี่นะคะ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะน้ำใสๆนี่ละค่ะพี่น้อง ปลาหมอปลาดุกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดให้มันเป็นแบบ ให้มันเหมือนธรรมชาติบ้านเราสมัยเด็กๆค่ะหอมปลาผักกะแยง เวลาไปเลี้ยงควายตะกี้เนาะค่ะเนาะเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายสมัย สมัยม.ต้นเนาะค่ะเนาะมัธยมต้นเนาะค่ะ ก็เลยอยากให้เพิ่นเป็นแบบนี้ล่ะหอมผักกะแยง หอมผักกะแยงมีปลามีหยังในน้ำใสๆค่ะสมัยตะกี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือ เฮ็ดเลียนแบบธรรมชาติให้ใกล้ที่สุดแล้วค่ะเออโชคดีของเราก็คือว่า ทำให้มันมีผักกะแยงอยู่เบิดแล้งเบิดปีแหละค่ะ เห็นบ่ค่ะสร้างธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นเองเลียนแบบขึ้นเองให้ใกล้เคียงให้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดนะคะพี่น้อง ค่ะ หนึ่งไร่ใช้ประโยชน์ให้คุ้มเลยค่ะ มีกินมีใช้เลยค่ะ เป็นแหล่งอาหารของเฮานะคะมีผักมีปลามีผลไม้ค่ะ วันที่ห้าพฤษภาหกหกนี่ครบสามปีค่ะ นี่เลยค่ะเฮาก็ปลูกแซมไปนำจังซี่ค่ะ กล้วยเฮาก็เบิดรุ่นเฮาก็ ถ้ามันขึ้นโคนเฮาก็แยกไปนำค่ะเดี๋ยวนี้คือกล้วยน้ำว้าเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นโรคค่ะโรคโรคหนอนหรือเปล่าก็เลย ตัดทิ่มค่ะให้เพิ่นพักก่อนเอากล้วยหอมลงค่ะ เห็นบ่คะ เนาะค่ะ มีผักเพงพวย ดอกสวยๆ นี่ค่ะ ใช้ทุกตาราง ตารางนิ้ว ตารางเม็ดนี่ให้มันคุ้มเลยค่ะ ขยันเข้าไว้ค่ะ ให้ดื้อมือดื้อตีน ให้ ให้ดื้อตีนดื้อมือ แม่เพิ่นสอนมาแต่กี้ให้ปลูกให้ฝังไว้เด้อลูกเด้อ เฮาสิบ่อึดอยากอึดกิน นี่ค่ะ สิแบบนี้ค่ะ สวยๆ เบิ่งนี่ค่ะ อันนี้ขนาดสิเมษาแล้วเนาะค่ะ น้ำคลอง เฮามีน้ำมันก็เป็น เป็น มันมีน้ำมันก็ชุ่มชื้นนะคะ มันก็เฮ็ดให้ต้นไม้ เฮ็ดให้ เบิ่งผักกะแยงนี่ค่ะ พี่น้อง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้ที่สร้างขึ้นมาได้คือ อันแรกคือขยันค่ะ อดทน มันลองผิดลองถูกมาหลายคือกันเด้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ที่เจ้าของพอใจอะ บางอย่างก็ยังต้องปรับปรุงแก้ไขเด้อค่ะ สามสี่มื้อเราเติมน้ำเทื่อหนึ่งค่ะ แล้วแต่เราก็เบิ่งแล้วว่า เออ ค่ะ ดูนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ นี่พี่น้อง ไผที่ยังบ่ลงมือทำก็ฟ้าวเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแล้วมันคือมันบ่ต้องลงทุนสูงนะคะ ทำ ทำตามพ่อหลวงเฮานะคะ ถ้าแม่นสมัยก่อนอาจจะเป็นโครงการแผ่นดินทำแผ่นดินทองหรือเปล่า ตอนน้อยๆ ตอนเด็กๆนะคะ เพิ่นเลี้ยง เป็นโครงการเลี้ยงปลาดุก เพิ่นก็ปูผ้ายางดำคือกันค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้ถมขอบถมคลองแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คลองตัวนี้มันก็สิบำจบ จบเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆว่าตัวโอ ตัวออ่างขอดหัวนะคะ นี่ค่ะกล้วย บ่ได้ว่าหน้าแล้งหน้าฝนนี่ค่ะ นี่มื้อเช้านี่ก็ปลูกออกไปนำขยายออกไปนำค่ะ น้ำก็ต้องปล่อยซอยเพิ่นนำเด้อค่ะหน้าแล้ง สิปลูกกล้วย สิขยายกล้วยอย่าว่ารอหน้าฝนเด้อค่ะ มันเสียเวลาซื่อๆค่ะ อันนี้เราปลูกหน้านี้ หน้าฝนมามันก็ แตก ขึ้นงามเลยค่ะ นี่เด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่นะคะ นี่ค่ะ บักม่วงกระดกดกเด้อค่ะ อันนี้ น้ำดอกไม้เพิ่นกะ บ่ทันดกปานใดค่ะ แต่เพิ่นก็มีหลายรุ่น กำลัง นี่เด้อค่ะ มีปลากิน นี่ค่ะ บ่อนี้มันเลิกก็สิมีปลาทับทิมนำค่ะ มีปลาทับทิม อันนี้คือคลองที่เราขุดช่วง พฤศจิกาบ่เนาะค่ะ นี่ที่ว่าเห็นบ่ค่ะ อันนี้คลองตัวที่สองเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกนี่พอกินละค่ะ แต่ว่าปลาเข็งยังตัวน้อยอยู่ เพราะว่าซื้อตัวน้อยๆ ปลาดุกเดือนกว่าๆเพิ่นก็กินได้ละค่ะ บางทีละค่ะ อันนี้คลองที่ขุดขุดใหม่เด้อค่ะนี่ แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันเป็นคลองเล็กๆ ลึกประมาณยี่สิบเซนสามสิบเซนนี่แหละค่ะ เป็นเป็นปลาผัก กระแยงปลาผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็มาเฮ็ดใหม่ค่ะ เพิ่ม พอเฮาเห็นคลองตัวนั้นได้ผลก็เลยมาเฮ็ดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ มีแหนแดงแหนหยังไปนำค่ะ เพราะว่าเพิ่นใกล้ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือคลองตัวที่เฮ็ดใหม่นี่ก็เป็นคล้ายๆ เป็นรูปตัวยูนะคะ ตัวยูเปิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้เพิ่นก็สิงามเลยค่ะ เพิ่นใกล้คลองเห็นบ่ นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ค่ะ ขนาดเดือนเมษาเด้อค่ะ กล้วยมะละกอจะเพิ่นจะทยอยออก มาให้เรากินเรื่อยๆค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เราเห็นแล้วเราก็ภูมิใจเด้อค่ะ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมากับมือเฮ็ดขึ้นมากับมือค่ะ กล้วยเราก็สิเป็นรุ่นต่อรุ่นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขยายกล้วยออกมาเรื่อยค่ะ อยู่สวนนี่สิบ่เลือกว่าต้องกล้วยต้องขยายหน้าฝนหน้าหยังเด้ค่ะ ขอให้เราเพิ่มความขยันขึ้นค่ะ เพิ่มความขยันขึ้นมันก็จะสำเร็จเองค่ะ มันรดน้ำมันดูแลมันก็มันใส่ใจนะคือ ใจต้อง ใจต้องมักนำนะค่ะ บ่แม่นว่าตามกระแสเขาเขาพาปลูกหยังก็ปลูกอันนั้นโอ้ยมันก็อาจสิบ่สำเร็จค่ะเพราะว่า อันนี้คือเราด้วยใจ นี่ค่ะ นี่เบิ่งเด้อค่ะ แบบมีความสุขบ่จำเป็นต้องไป คิด เพ้อฝันอิหยังค่ะเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็อยู่กับสวนค่ะ จิตใจเราก็แจ่มใสค่ะก่อนไปทำงานนี่ค่ะพี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็สิ จบไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันลงมือทำก็เฮ็ดเด้อค่ะ หนึ่งไร่ มีกินมีใช้ตลอดปีค่ะ ประหยัด save ค่าใช้จ่ายหลายค่ะพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องลงมือทำเด้อค่ะ อ้าวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ